สวัสดีครับก็มาพบกับช่องโทโรกราฟสำหรับหัวข้อใหญ่ๆในสัปดาห์นี้อย่างการเปิดตัวคาเมนไรเดอร์กาบุผมก็ได้ทำการนำเสนอกันเอาไว้แล้วถ้าใครสนใจก็ลองไปรับชมกันดูได้ในคลิปนี้ก็จะมาเก็บตกเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจในอาทิตย์นี้กันนะครับเรื่องแรกกับซีรีส์ที่ใกล้จะจบอย่างคาเมนไรเดอร์ก็อตชาร์ดกับการเปิดตัวร่างใหม่ของคาเมนไรเดอร์วาวาราดที่จะใช้ชื่อว่าคาเมนไรเดอร์ Valvarad Kurogane ที่รูปร่างก็มาในลักษณะของสีเงินทั้งตัวส่วนไอเทมที่ใช้ก็จะเป็นการย้อมก็อชชาอิกไนเตอร์มากันสำหรับที่มาที่ไปของร่างนี้ก็น่าจะเป็นการที่สปาน่าเปลี่ยนเพลิงสีดำของเขาเป็นเปลวเพลิงสีเงินกันนะครับถัดมาก็ฝั่งของคาเมนไรเดอร์กาบุกันบ้างกับการบอกว่าจะมีเข็มขัดเส้นใหม่ที่เป็นลักษณะเหมือนกับเฮนชินเบลกาบุแต่จะเป็นสีเทาดำในส่วนหน้ากากก็จะเป็นรูปแบบใหม่แต่ส่วนอื่นๆก็ยังคงเหมือนเดิมหลายๆคนก็เดาว่าก็น่าจะเป็นเข็มขัดของตระกูลสโตแมกกันนะครับเข็มขัดเส้นนี้ก็คาดเดากันว่าน่าจะเปิด pre ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ หรือต้นปีหน้าอันนี้ผมว่าก็น่าจะเป็นเหมือนกับทุกปีที่ปลายปีจะต้องมีเข็มขัดแบบพีบันไดมาหนึ่งเส้นแต่ปีหลังๆมาก็ชอบใช้ลูกเล่น แอล อี ดี แต่ปีนี้ไม่ได้ใช้กันซะงั้นแต่หลายๆคนก็พูดกันว่าลูกเล่น แอล อี ดี มันก็ดูตันแล้วเหมือนกันถัดมากับรูปร่างของโกชิโซที่จะเป็นไอเทมร่าง Power Up แรกของคาเมนไรเดอร์กาบุโกชิโซตัวนี้ก็จะมีลักษณะเป็นไอศครีมเอาส่วนที่เป็นไอศครีมใส่เข้าไปที่เข็มขัดเอาส่วนโคนหันออกด้านหน้าเมื่อทำการแปลงร่างส่วนโคนก็จะแยกออกเป็นสามแฉกแล้วก็เผยให้เห็นลวดลายที่อยู่ภายในและข่าวลือของไรเดอร์คนที่สามจากคาเมนไรเดอร์กาบุเข็มขัดเส้นใหม่จะมีรูปแบบเหมือนกับ Scratch Driver จาก Kamen Rider Build โกชิโซที่เขาใช้งานก็จะเป็นพุดดิ้งสีหลักของไรเดอร์คนนี้ก็จะมีสีเหลืองอาวุธที่ใช้ก็คือธนูและเขาก็จะมาจากต่างโลกเหมือนกับโชมะซึ่งจากข้อมูลที่ผมได้ยินมาก็บอกกันว่าเข็มขัดเส้นนี้ก็จะเป็นของที่วางขายส่งท้ายปีกันอีกเรื่องของคาเมนไรเดอร์กาบุไม่ใช่ข่าวแต่ผมว่าน่าสนใจกันดีเลยมาเล่าให้ได้ฟังกันนั่นก็คือมีคนบอกกันว่าตัวเองเป็นวงในในอุตสาหกรรมหนังโทคุซัตสึได้พูดถึงดีไซน์ของคาเมนไรเดอร์กาบุกันเอาไว้ว่าดีไซน์ของกาบุนั้นเสร็จสมบูรณ์มาตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบแปด หรือในช่วงการออกอากาศของคาเมนไรเดอร์ จี โอ ซึ่งในตอนนั้นกาบุก็เป็นแผนสำรองของคาเมนไรเดอร์เซโร่วันแต่ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เป็นต้นมาดีไซน์นี้ก็ถูกนำเสนอเรื่อยมาทุกปีแต่ก็ไม่เคยถูกเอามาใช้จริงจนกระทั่งในปีนี้ที่ได้หยิบเอามาใช้กันสักทีเรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริงไหม ผมเองก็ไม่รู้ ซึ่งบางทีอาจจะเป็นเรื่องโม้กันก็ได้ แต่ผมว่าความน่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือ ข่าวลือช่วงแรกๆของคาเมนไรเดอร์กาบุก็เป็นการเอารูปคาเมนไรเดอร์เซโรวันมาเปลี่ยนสีแล้วก็ตัดแปะ ก็ทำให้ชวนคิดว่าเรื่องนี้ก็พอจะมีเค้ากันอยู่ แต่เอาจริงๆแล้วไรเดอร์หลายเรื่องเองก็มักจะเอาดีไซน์ที่เคยถูกปัดตกไป กลับมาใช้อยู่บ่อยๆอยู่เหมือนกัน ก็คงจะไม่น่าแปลกใจกันเท่าไหร่ ถ้ากาบุจะเป็นคอนเซปต์เก่าของ Kamen Rider Zero One มาทางฝั่งของ Super Sentai กันบ้าง ที่ก็เริ่มมีข่าวลือของขบวนการใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบห้า กันแล้ว ซึ่งคราวนี้ก็จะเป็นการฉลอง ห้าสิบ ปีของขบวนการโกเรนเจอร์ที่ได้ออกอากาศเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า จะมีสมาชิก ห้า คน โดยสีเขียวก็จะกลับมากันอีกครั้ง ธีมที่ใช้ในเรื่องนี้ก็จะเป็นเหล่าสรรพสัตว์คราวนี้ผมเองก็คงต้องพูดว่าอย่าเพิ่งเชื่อกันเยอะ เพราะมันค่อนข้างเนิ่นๆกันมาก แต่ที่ผมพอจะบอกกันได้ก็คือ อีกประมาณเดือนหนึ่งเราก็น่าจะได้เห็นข้อมูลการจดทะเบียน หรือชื่อของขบวนการนี้ออกมากัน ซึ่งผมว่าพอเราได้รู้ชื่อก็น่าจะพอเดาอะไรกันได้มากขึ้น และนี่ก็เป็นเรื่องราวเก็บตกในช่วงสัปดาห์นี้ ก็ต้องเรียกว่ามีกันไม่เยอะนะครับ เพราะหลักๆก็เทไปให้กับงานเปิดตัวของคาเมนไรเดอร์กาบุกันไปแล้ว แล้วคนอื่นๆ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ